ชาวราศีพิจิกครับ หลังวันที่ สิบหก กันยายน อะไรก็ฉุดคุณไม่อยู่แล้ว วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ดาวการเงินและความรักของท่านก็คือดาวศุกร์นะครับผมกิเลสสมบัติให้ทายศุกร์ตัวแอบบอกกันว่าผมก็เกิดลัคนานี้อย่าวิเคราะห์ให้อย่างละเอียดเลยวิเคราะห์ก็คือเหมือนแบบวิเคราะห์ดวงตัวเองด้วยนะครับผมจริงๆโหราศาสตร์หรือโหรเนี่ยเราดูดวงตัวเองได้นะบอกกันตรงๆเอ่อ ดาวศุกร์มันจะย้ายนะครับผมหลังวันที่สิบหก กันยายนนะครับผมเดิมนี่เขาเป็นเจ้าเรือนปัตตนิและวินาศเนาะไปพบกัมมะ ส่งผลถึงคุณโดยตรงเลยครับผมพบกัมมะนี่หมายถึงว่าพบการงาน พูดยังไงดีพูดแบบไม่อวยตัวเองอะเนาะสำเร็จชื่อเสียงนี่ไม่อวยนะเมื่อดาวศุกร์เข้าสู่สถิตนราชในตำแหน่งนี้ปุ๊บเนี่ยแปลว่าการเงินของคุณเนี่ยถูกผูกเข้ากับงานอย่างชัดเจนเลย งานคุณจะโดดเด่นมากๆเลยพูดอะไรปุ๊บก็คือ ดีทุกคนฟังทุกคนอยู่ในระเบียบวินัยดีโอเค แถมที่สำคัญก็คือจะมีรายได้ที่ทำให้คุณเนี่ยได้มาจากการงานเยอะมากๆที่คุณหว่านเมล็ดเอาไว้นะครับผมกลับมาในช่วงนี้และจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเดือนที่แล้วนี่แย่มากๆมันมีรายจ่ายเต็มไปหมดเลยมีรายจ่ายทั้งฉุกเฉินทั้งฉับพลันทันใดเมื่อล่าสุดเมื่อวันที่หนึ่งที่ผ่านมาคือวันไหนอะสองวันที่แล้ว ผมก็โดนดาวศุกร์ถีบไปก็คือผมมีโอกาสมีอุบัติเหตุฉุกเฉินรถชนไปนี่เล่าเรื่องตัวเองอะนะ อ่ะกลับมาที่เรื่องของพวกคุณก่อนก็คือลัคนาราศีพิจิกเนาะเรื่องเกี่ยวกับความงามศิลปะ การตลาดเนี่ยจะดึงเงินคุณมาให้ ออนไลน์นะครับผม อาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยครับผมมาตรฐานดาวของคุณเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมบ่งบอกถึงการเงินคุณหลังเดือนนี้เนี่ยมีพลังและโอกาสพิเศษช่วยยกระดับ ฐานะ ให้เหมาะกับการต่อยอดงานใหญ่ๆนะครับผมช่วงนี้ห้ามอยู่ติดบ้านนะออกอย่างเดียวไปเจอไปพบไปประชาสัมพันธ์ โซเชียลมีเดียต้องโพสต์อย่าอยู่นิ่ง ดาวมันไปข้างหน้าแล้วถ้าคุณอยู่นิ่งนี่คือ ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะมันดาวมันไปแล้วคุณต้อง ออกต้องพบเจอ มีช่วงหนึ่ง ยกเคสตัวเองแล้วกันพูดนานหน่อยในขณะในในในฐานะผมลัคนาพิจิก ผมเนี่ยเกิดปัญหาในชีวิตหลายๆอย่างช่วงก่อนหน้านี้ผมก็คือ เกือบเป็นซึมเศร้าผมไม่ไม่ออกไปเจอคนเลยอยู่แต่บ้านอย่างเดียวเลย มีช่วงหนึ่งเราดูดวงตัวเองปุ๊บเนี่ยเราก็คือ เอ๊ะจะขอตังค์ที่บ้านก็ยังไม่ได้วะ ผมมีเงินอยู่เป็นเงินเศษๆอ่ะผมกำไปแล้วผมก็คือขึ้นรถเมล์ออกไปเจอคนออกไปถ่ายรูปออกไปลงสตอรี่ผู้คนหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยผมเดินเกมตามดวงเลยครับดวงมันเป็นเพียงแค่เข็มทิศเนาะเราก็ไปตามนั้นตึ๊ดๆหลังจากนั้นชีวิตขึ้นปึ้ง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 ดีขึ้นหมดเลย อันนี้ส่วนตัวนะแต่ไม่ได้หมายถึงทุกคนนะครับต้องลุกคนมาทำอะไรได้แล้วดวงคุณดีมากๆถ้าไม่ลุกนี่ผมก็คือ คุณปล่อยโอกาสพลาดอีกแล้วโอกาสที่ดาวทุกอย่างจะโคจรส่งคุณขนาดนี้ ในชีวิตบางคนอาจจะมีแค่ครั้งหรือสองครั้งแค่นั้นเอง ซึ่ง โอกาสมันมาแล้วเราจะรอรวยอีกสิบสองปีอีกสิบแปดปีอีกทำไมรวยตอนนี้แหละนะอ่ะกลับมาต่อสามนาทีละ มาตรฐานดาวมันเป็นมาตรฐานที่ดีมากๆเป็นการที่คุณจะต้องต่อยอดงานใหญ่ๆเปิดโปรเจกต์ต้องโชว์ฝีมือแล้วครับผมออกมาทำงาน อ่ะทีนี้มันโยกหน้าไปในเรือนลาภะอีกเนี่ยก็คือจะนำพาโชคลาภรายได้เสริมหรือรายได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย หลังจากเสียไปเยอะและเดือนที่แล้วเนี่ยโอ้โหออกมหาศาลไหลยังกับแม่น้ำเจ้าพระยา <laughs> หรือได้ผลประโยชน์จากเครือข่ายผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านจะมองเห็นคุณค่าเครือข่ายของคุณเนาะโยกหลังนี่ไปก็เรือนสุภะอีกโอ้โหยกหน้าไปลาภะยกหลังไปสุภะการเงินในสัมพันธ์กับการเดินทางไกลนักมากต้องเดินทางจำคำผมเอาไว้นะจะได้โอกาสใหม่ๆจากต่างถิ่นนะครับผม ทีนี้ดาวศุกร์นี่ยังเป็นเล็งกับภพมรณะเนี่ยแต่สิ่งที่ต้องเตือนก็คือต้องระวังค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ที่มาจากการลงทุน และสุขภาพสุขภาพนี่สำคัญนะเตือนเลยนะ ฉุกเฉินอุบัติเหตุเพราะดาวมฤตยูยังอยู่กับคุณนะ เพราะดาวมฤตยูยังอยู่ดาวมฤตยูหมายถึงฉุกเฉินฉับพลันทันใด ปรับเปลี่ยนฉุกเฉินต้องระวังแล้วก็ต้องระมัดระวังระมัดระวังเงินที่เอาไปลงทุนต้องดูอย่างระมัดระวังเลยนะครับ ต้องระวังอีกอันนึงก็คือต้องใช้เงินเพื่อการเปลี่ยนแปลงซึ่งลงทุนแล้วมันจะได้ผลนะได้ผลแบบก้าวกระโดดด้วยเป็นจุดที่คุณจะก้าวกระโดดครั้งสำคัญจะ jump start ธุรกิจของคุณขึ้น ไปจนถึงจุดที่คุณใกล้เคียงจะหวังไว้แน่นอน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 ไม่รู้จะพูดคำไหนละอ่ะมาถึงภาพรวมนะโอเคสรุปเหนื่อยมากภาพรวมหลังวันที่สิบหกเดือนกันยายนดาวการเงินของลัคนาราศีพิจิกจะพุ่งขึ้นอย่างชัดเจน คืองานได้เงินเงินทับงาน และเงินคือชื่อเสียงคุณด้วยครับผมโอกาสโด่งดังดี มีโอกาสปิดดีลใหญ่ๆได้จากผลประโยชน์การงานที่รอคอยมานานคุณรอจะโพสต์อะไรหลายๆอย่างอวดคนมานานตอนนี้ทำได้เลยครับ โพสต์ได้เลย แต่อวดแบบมีทักษะหน่อยอวดแบบมีชั้นมีเชิงหน่อย อ่ะมีโอกาสปิดดีลใหญ่ๆได้เนาะผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนคู่ค้าหุ้นส่วนส่งเสริมการเงินได้ดีมากๆนะครับผมเหมาะกับการลงทุนงานเสริมแล้วก็การสร้างภาพลักษณ์ที่ทำให้เงินไหลเข้ามาอย่างเทน้ำเทท่าอ่ะข้อควรระวังก็คือระวังใช้จ่ายกับของหรูหรามากเกินไปนะเพราะดาวศุกร์มันเป็นการนกิเลสสมบัติให้ทายสุขมัวเอ้ยไม่ใช่มัวมัวเมาลุ่มหลงใช่ไม่ใช่สิกิเลสสมบัติถูกแล้วกิเลสสมบัติการไปกลางคืนการไปคบค้าสมาคมนี่ต้องไปว่าเราไปงานไหนแล้วเราจะได้งานเราไปงานไหนแล้วเราจะได้เงินให้ไปงานนั้นครับเนาะโอ้เหนื่อยจังเลยพูดราศีนี้ <laughs> ฟังผมเยอะๆผมให้ความพิเศษกับพวกคุณมากๆเพราะผมคิดว่าพวกคุณเหนื่อยมาไม่ต่างจากผม เนาะการเงินเนี่ยใช้จ่ายไปกับอันหรูหรานะครับหลังวันที่สิบหกกันยาเป็นต้นไปเนาะสรุปโดยรวมนะราศีพิจิกเรียกได้ว่าเป็นราศีหนึ่งที่โดดเด่นที่สุด การงานและการเงินชัดเจน มีโอกาสได้รับทั้งรายได้หลักและรายได้เสริม โชคลาภจากเครือข่ายที่อยู่รอบตัวคุณ ถ้าคุณขยับตัว เงินจะมาหาคุณครับผม รายได้ต่างๆ การลงมือทำจะมีโอกาส และที่สำคัญปังเกินต้าน รายได้ก็พุ่ง มีเครดิต มีชื่อเสียง แถมยังมีความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อหนุนด้วย เป็นจังหวะจะโคนที่ดีที่คุณจะต้องลุกลงมาลงมือทำ ขออนุญาตใช้คำครูบาอาจารย์หน่อย เป็นโอกาสจะโคนที่ดีที่คุณจะลุกลงมาลงมือทำ หลังจากฟังคลิปนี้จบ คุณมองได้แล้วว่า ไป list รายชื่อเลยว่า คนไหนที่จะสร้างรายได้ให้กับคุณบ้างที่เป็นเพื่อนคุณ list รายชื่อ ทัก inbox ทัก story เข้าไป ต้องขยันต้องทำนะครับ คุณทำช่วงนี้แล้วคุณจะสบายทั้งชีวิตแล้วครับผมเชื่อผมนะ แต่ถ้าไม่ทำช่วง หก เดือนนี้ ช่วงที่ดาวเสาร์โคจรมาร่วมกับราหูที่ ยี่สิบสาม สิงหาไปจนถึงวันที่ สิบสาม กันยายนนี้ก็คือ ทางชีวิตบางคนอาจจะไม่มีอีกเลย เอาวะ ลองอีกสักที ลองอีกสักตั้ง มีไฟนะครับ ฟังคำผมที่ดีและมีกำลังใจ ดวงโหราศาสตร์เป็นกำลังใจให้คุณ รวมถึงผมเป็นกำลังใจให้พวกคุณราศีพิจิกที่ล้มมาไม่รู้กี่ครั้ง เราเป็นลูกเขาเรียกว่าอะไรวะ สกอร์เปียนอะแมงป่อง แมงป่องเนี่ย กัดเจ็บ เราโตมากับแรงดูถูกของคน คุณจำผมไว้ และคุณก็น่าจะเป็นคนอย่างนั้นด้วย ไม่ต่างด้วย เราโตมาจากแรงดูถูก แรงคำพูดของคน จำผมอีกคำหนึ่งนะครับ ไม่มีใครบนโลกใบนี้ที่เติบโตบนความสำเร็จ ทุกคนต้องเติบโตบนความล้มเหลว และต้องเรียนรู้กับมัน ซึ่งเราชาวราศีพิจิกเป็นกีตะนาราเกณฑ์ คือเป็นราศีที่เป็นแมลง นั่นเท่ากับว่า คุณถ้าตกภพร้ายคุณจะไม่ร้ายที่สุด นี่คือคำครูที่บอกเอาไว้ แต่จากสถิติของผม เวลาตกภพร้ายคุณก็ร้ายแหละ ตกภพร้ายคุณก็ร้าย แต่ราศีพิจิกอดทนได้มากกว่าคนอื่นเท่านั้นเอง คุณเป็นต้นฤดูของของทุกราศีดังนั้นแล้วเนี่ยเป็นการผลัดเปลี่ยนฤดูกาลคำครูของนักโหราศาสตร์ท่านบอกว่าเป็นชาวลัคนาราศีเดียวเลยที่ตกภพร้ายแต่ไม่ร้าย เช่นบางคนคนอื่นที่ตกภพอริจะต้องมีโอกาสได้ขึ้นลงขึ้นศาลคุณก็จะซอฟต์กว่าคนอื่นเขาหน่อย แต่ผมว่าไม่ใช่ เราเจอแรงเท่าคนอื่นแหละ แต่เราอดทนได้มากกว่าคนอื่น และลุกขึ้นมาเร็วเท่านั้นเอง เพราะเราคือสกอร์เปียน คือกีตะนาราเกณฑ์ ดังนั้นขอให้ทุกท่านโชคดี ฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วก็ลุกออกไปทำงานอย่างตั้งใจขอบคุณครับ